นิสัยแบบใดน้องหล้า เอาตรงตรง
มักคนแบบนิสัยดี แบบเอาใจเราหั้นนะ เพราะว่าเรายังน้อยอยู่
อืม โดย
เรายังบ่รู้จักความ เราสิเว้าหั้นเว้านี่ไปก็ย้านเพิ่นเสียใจนะ
<laughs> เออ
คันยังน้อยน้อย
โดย อื
คันเราเว้าหั้นเว้านี่ไปก็เพิ่นใจเย็นกับเรา
ม
เราก็อันนั้นดี
โดย สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีลุงป้าน้าอา สบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศ บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ สาวหล้าน้อยก็พาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ เดินทางมาหาน้องแก้วเช่นเก่าเช่นเคยทุกคนเลย มื้อนี้ก็เป็นรอบที่สองเนาะที่ว่าสาวหล้าน้อยได้เดินทางมาหาทางน้องเพิ่นเนาะ โดยคือทางน้องเพิ่นนี่ก็ออกมาเปิดคลิปเนาะทุกคน ทั้งเปิดคลิปเปิดใจเนาะ อยากมีคนโอบคนดมทุกคนเลย คือทางน้องเพิ่นก็เป็นคนหุ่นน้อยๆเป็นตาฮักตาแพงเนาะทุกคนเนาะ โดยมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็สิมาถามความรู้สึกของน้องเพิ่น อ่า เป็นจั่งใดเปิดคลิปเปิดใจไปแล้ว พอสิมีคนเข้ามาโอ้มาลมนำอยู่บ่เนาะ โดย อ่ะ ตอนนี้ อ่า สาวหล้าน้อยก็มาฮอดจอดถึงเรือนชานของน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า แต่ว่ามื้อนี้ทางน้องเพิ่นก็ได้มาดินนำน้องน้ำเนาะ อ่า สาวหล้าน้อยก็เลย อ่า ถ่ายคลิปเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะ ทางสาวหล้าน้อยก็สิเข้าไปโอ้ไปลมนำน้อง อ่า แก้วเพิ่นเนาะทุกคน อ่า ทางน้องเพิ่นสิตอบแนวใดก็เข้าไปรับฟังรับชมนำกัน ก่อนอื่นก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อ เพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ โดยสบายดี
สบายดี
<laughs> สบายดีทางน้องแก้ว มาพบมาพ้อกันเป็นครั้งที่สองเนาะน้องหล้า
โดย
มาดินนำหมู่อยู่บ่มื้อนี้
มาขายดอกกระเจียว
โอ้ มาขายดอกกระเจียว เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
อืม เบิดไวอีหลีนะ ได้หลายเติบบ่
ได้หกถุง
หกถุง ได้หกถุง ขายถุงเท่าใดน้องหล้า
ถุงละสิบ
ถุงละสิบพัน อืม ได้หกสิบพัน ไปหากับไผ
หากับลูกลุง
อืม อือ มาแบ่งปันกันบ่บัดนี้
บ่ หาคนละตา
อืม เออๆ ก็คือไผสิได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่ผู้หมานเนาะ <laughs> เออ
โดย
ก็เจ้าไปหาแต่เช้าพู้
ไปแต่หกโมง
ไปแต่หกโมง
โดย
มาจักโมงบัดนี้
มาก็ประมาณแปดเก้าพู้นแหละ
อืม อือๆๆ โดยโดยโดย กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
หาก็กินกิน
หาก็กิน ได้หยังเดกินนี่เนาะ
ไปซื้อซี้นแห้งมากินกับอันนั้น
อืม อือๆ เป็นคนหุ่นน้อยน้อยบางบาง กินได้อยู่บ่นี่ <laughs> คือในคลิปก่อนทางน้องเพิ่นก็ ทางน้องก็เว้าบ่ค่อยดังเนาะ อายตื่นเต้น
โดย
เดะ มา มารอบนี้เป็นแนวใดความรู้สึก
ก็คือเก่า
<laughs> ยังคือเก่าอยู่
โดย
อืม ย้านว่าแบบชินแหละ ชินกับกล้องแหละ <laughs>
ก็ชินก็บ่ได้อาย
โดย อืม มื้อนี้ได้แต่งหน้าอยู่บ่มื้อนี้
แต่ง
ไผแต่งให้
แต่งเอง
แต่งเอง คือว่าบ่ได้แต่งคือธรรมชาติแท้
ทาสติก
เออ ทาแต่สติก
โดย
แปลว่าทางน้องหล้านี่เคยแต่งหน้าแต่งตาอยู่บ่ บ่เคยจักเทื่อ
ทาแต่พวกพอกพวกพร
เออ เออ ๆ คือแบบว่าผิวหน้าน้องอิหยังก็เนียนคักเลยนี่ คันแบบว่าคันให้แต่งอะดีนี่งามเดะน้องนี่ แบบว่าตาก็งามเนาะตาเจ้า
โดย
บ่ได้เขียนมาบ่ อืม ธรรมชาติเลย
โดย
อืม จมูกเจ้าก็งามเนาะ <laughs> สรุปแล้วในใบหน้าเจ้านี่ก็คือแบบว่ามัน แต่ละอันมันก็พอดีเบิด ประกอบเข้ากันแล้วกลายเป็นว่าคนน่ารัก เบิ่งแนวใดก็บ่เบื่อ เป็นตารักตาแพง
โดย
อ่า เป็นจั่งใดน้องหล้าเปิดคลิปมาในมื้อนั้นมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่
โดย
อืม บัดนี้คนที่ว่าทักเข้ามาโอ้ลมเจ้าเลยสามีอยู่บ่
ยังบ่เห็นไผแชตมา
เฮ้ย แม่นบ่
โดย
เออ ยังบ่มีสักคนนะ
โดย
เออ ที่ว่าแชตเข้ามาโอ้ลมเจ้านี่ได
โดย
อืม เด้อ เป็นแนวใดบัดนี้ เพิ่นหาเฟซบ่เจอ มี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาถามว่าไผตั้งชื่อเฟซให้ <laughs> ไผตั้งให้
หมู่
หมู่ตั้ง
พากัน พากันตั้งอันนั้นเลย
อืม
หมู่พาเว้า
โดย โดย เพิ่นว่าป๊า ชื่อเฟซน้องนี่ไผเป็นคนตั้งให้วะ ยาวพร้อม เพิ่นหาแล้วมันบ่ขึ้นบัดนี้น่ะ ขนาดเอื้อยเข้าไปค้นหายังบ่พ้อ ชื่อเฟซน้องหั้น มื้อนี้แหละเอื้อยสิเอาใหม่ ก็คือยาวพร้อมเนาะ
โดย
คิดกับหมู่บ่ชื่อเฟซนี่น่ะ <laughs> บัดนี้ได้ดิ้นทาง LINE แล้วบ่น้องหล้า
ยัง
ยัง
โดย
สมัครแล้วบ่
บ่เป็น
สมัครบ่เป็นซ้ำ
โดย
อืม แต่ว่าคันว่าทาง อ่า ทางทีมงานเอื้อยสมัครให้นี่ก็ดิ้นได้อยู่บ่ ดิ้นเป็นบ่
น่าจะเป็น
น่าจะเป็นเนาะ
โดย
เออ เพราะว่ามันก็อาจสิง่ายกว่าทางเฟซน้องหล้าเอ้ย หลายหลายคนเพิ่นก็ค้นหาบ่เห็นเดะ ชื่อเฟซน้องน่ะทั้งยาว แล้วก็บางที <laughs> <laughs> เอ้า ก็มีแต่ว่าบัดนี้ก็สิเอาทาง LINE ให้เพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่ามื้อนี้ทางทีมงานเอื้อยก็สิได้ตั้ง LINE ให้ แต่ว่าแบบ คันว่าเพิ่นทักเข้ามาโอ้มาลมเจ้านี่ เจ้าก็สิลมนำเพิ่นอยู่บ่
ลม
ลมเนาะ
โดย
อืม ย้านว่า อ่า รังเกียจอิหยังเพิ่น อายุสี่ห้าสิบลมได้บ่ ลมได้เนาะ คันว่าสิให้เจ้านี่เอามาเป็นชู้เป็นแฟนนี่ได้บ่
โดย ก็ยังบ่รู้
<laughs> ก็เบิ่งก่อนเนาะ
โดย
เออ แต่ว่าคันว่า เว้าถึงว่าลมได้บ่ก็ลมได้เนาะน้องหล้า
โดย
แต่ว่าสิเอามาเพิ่น เอาเพิ่นมาเป็นลูกเป็นผัวในอนาคตนี่ก็ต้องพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นเป็นคนแบบใด
เบิ่งนิสัยใจคอกันไปเบิ่งก่อน
คือ <laughs> โดย โดย คือน้องเว้าในมื้อนั้นเองบ่มักคนแบบใดเกาะ
บ่มักคนสักลายกับมีหนวด <laughs>
<laughs> บ่มักคนสักลายกับมีหนวดเนาะ ความรู้สึกแบบใดน้องหล้าคือว่าบ่มัก
อือ บ่รู้
บ่รู้
คนมีหนวดแล้วย้าน คนสักลายก็ย้านคือกัน
ย้าน อา คนมีหนวดนี่ย้านแบบว่าคือคล้ายคล้ายเหมือนว่าเพิ่นคือโจรคือหยังนี้
โดย
<laughs> บัดนี้คนสักลายเดะซะบัดนี้
คนสักลายแล้วคือคนตีเมีย
อืม คนสักลายน่ะคือคนตีเมีย
โดย
เจ้าเคยเห็นบ่
เคย
เคยเห็น
โดย
แบบว่าคนสักลายแล้วตีลูกตีเมียแบบนี้
โดย
อา คนในบ้านนี่บ่น้องหล้า
บ่ เบิ่งในโทรศัพท์
เบิ่งในโทรศัพท์ <laughs> ก็เลยบ่เอาเนาะ คันว่าแบบลายเต็ม เต็มตัวนี่เนาะ มันก็เป็นตาย้านโพดเนาะน้องหล้า แต่บางทีเพิ่นใจดีเดะสะ
ก็เบิ่งนิสัยกันไปหั้นแหละ คันสักน้อยน้อยก็บ่ว่าหยังดอก
<laughs> โดย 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 อือ เด้อ อือ ก็คือคันสักน้อยน้อยก็บ่ว่าหยังเนาะ คันรุ่นว่ามีลายเต็มตัว
โดย
หนวดเต็มเบิดนี่ก็คือปฏิเสธเลยบ่
โดย
<laughs> เพราะว่าทางน้องก็เป็นผู้จบผู้งามเนาะ หุ่นน้อยน้อย
โดย
ข้าวน้ำกินหลายอยู่บ่น้องหล้า กินน้อยน้อย
โดย
อืม แบบว่ารักษาหุ่นบ่หรือแนวใด
กินข้าวบ่แซ่บ
กินข้าวบ่แซ่บ โอ้ยเนาะ กินข้าวบ่แซ่บ แต่ว่าหุ่นส่ำนี้น่ะ โอเคอยู่เดะเอื้อยว่า หายากเดะหุ่นแบบนี้น่ะ เอื้อยก็อยากได้คือกันหุ่นคือเจ้าหั้นบ่ได้
โดย
<laughs> มื้อนี้มาลิ้นนำหมู่ก็มาอยู่ร่มค้อเนาะ
โดย
ลมพัดเย็นดีมื้อนี้ อา ใกล้สิฮอดยามไร่ยามนาแหละ ทางเจ้าก็ดำไร่ดำนาเป็นบ่
เป็นตั้งแต่แปดปี
อืม เด้อ เป็นตั้งแต่แปดปี
โดย
ป๊าดโต คือเฮ็ดเวียกแต่น้อยแท้น้องหล้า เป็นแนวใดบ่มีคนเฮ็ดบ่
ครอบครัวมันเป็นแบบนี้แหละ ก็เลยนั้น คันซั้นก็ใหญ่คือหมู่แหละ
อืม
อันนี้ก็ยังน้อยน้อยอยู่
อื ม ทุกเวียกเนาะ
โดย
ทุกเวียกแต่น้อย ก็เลยแบบว่าอายุ
โดย
อายุเท่าใดเกาะน้องหล้านี่
สิบเก้า
สิบเก้า แต่ว่ายังน้อยอยู่เนาะ
โดย
แบบนี้แหละน้องหล้ามันจั่งนานเฒ่า <laughs> หุ่นน้อยน้อย ก็คือความหมายแบบว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อช่วยแม่เนาะ
โดย
ตั้งแต่น้อยน้อย แบบว่าเราก็กินบ่ แบบว่าบ่สมบูรณ์แหน่เนาะ
โดย
อืม ก็เลยเฮ็ดให้โตน้อย ทางอาการพ่อเป็นแนวใดน้องหล้าดีขึ้นแล้วบ่
ยังบ่รู้ เพิ่นพาเมือลงผีหมออยู่บ้านเพิ่น
อืม อือ ๆ ๆ พาไปโรงผีหมอบ่
โดย
<laughs> อืม ยิ้มบาดหนึ่งนี่ เอฟ ซี ใจละลายเดะนี่ เป็นคนยิ้มหวานเนาะ มีเสน่ห์เดะนี่ <laughs> คือมาแต่ละเทื่อบ่เห็นปล่อยผมน้องหล้า ผมยาวอยู่บ่ ป๊า คือว่ายาวแท้ จ่งไว้จักปี
ตั้งแต่ยังน้อย
ตั้งแต่ยังน้อย
โดย
เคยตัดอยู่บ่ บ่เคย มัก มักผมยาวบ่
แม่อยากเห็นตอนก้าวเข้าพาขวัญ
เออ เต๊อะ แม่อยากเห็นตอนก้าวเข้าพาขวัญ <laughs> เออ แสดงว่าใกล้แล้วซะอันนี้ สมมุติว่าทางน้องหล้านี่สิแบบว่า คบหาแบบเป็นชู้เป็นแฟนกับทางหนุ่มหนุ่มเพิ่น ทางแม่ก็บ่ได้ขัดข้องบ่
บ่
อืม อือ ๆ เพิ่นก็คือสิอยากได้ลูกเขยเนาะ หรือว่าให้ ให้ทางน้องแก้วนี่จ่งผมจนว่ายาวแหละตอนนี้ก็ แต่ว่าพร้อมแบบว่าพร้อมสร้างครอบครัวนี่อายุจักปีน้องหล้า
ซาวปี
ซาวปี เอ้าอีกปีเดียวนี่
โดย
<laughs> ผู้ดีศึกษาเบิ่งใจเลยเนาะ
โดย
เออ ก็แสดงว่าเวลาศึกษาเบิ่งใจกับเพิ่นนี่ก็แค่ปีเดียวนี่ ปี ปีแบบ อ่า อายุซาวเอ็ดก็แต่งเลยเดะนี่แม่นบ่
โดย
<laughs> คันว่าแต่งก็คืออยากให้เพิ่นมาอยู่นำแม่นบ่ อืม คันแบบว่าเพิ่นอยากไล่ไปอยู่นำเดะซั้นน้องหล้า
ก็บ่ได้ คันเที่ยวไปเที่ยวมาก็ได้อยู่ ปะพ่อปะแม่บ่ได้
อืม อือ ๆ ๆ คันว่าเพิ่นแบบสิเอาไปอยู่พู้น อยู่แบบเป็นหลักเลยนี่บ่ได้เนาะ
โดย
เที่ยวไปเที่ยวมาน่ะได้เนาะ
โดย
อืม อือ หลักหลักเลยก็คือทางน้องหล้านี่เป็นห่วงพ่อแม่เนาะ
โดย
อืม ก็คือแหละเพิ่นก็เฒ่าโอ้แล้วเนาะ อายุเพิ่นก็หลายขึ้นแต่ละมื้อ
โดย
ก็เลยว่าคันว่ามีครอบครัวมีลูกมีผัวก็อยากให้เพิ่นมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ช่วย
โดย
อืม อือ ๆ แบบว่าน้องหล้านี่ก็อายุสิบเก้าปีเนาะ บ่มีสเปกแหน่บ่น้องหล้า
บ่รู้ซ้ำว่าสเปกตัวเองเป็นแบบใด
อา บ่รู้ซ้ำ
โดย
<laughs> เอ้า คือว่าบ่รู้บัดนี้ ย้านว่ามักคนแบบว่า อ่า คนสูง คนขาว หน้าทางหลังคม อิหยังแบบนี้
ก็มันเลือกบ่ได้คนเรา
อืม แม่นเนาะ อือต่อให้ว่าเรามักก็
โดย
คันว่ามันบ่แม่นสะนิ่งสะแนนเราเนาะ
โดย
ก็บ่ได้เนาะ
โดย
โดย โดย โดย แบบว่าก็คือน้องเว้าในมื้อนั้นมักคนใจเย็นเนาะ
โดย
โดย แต่ว่าคนกินเหล้ากินเบียร์ สูบหื้อสูบยาพอสิได้อยู่บ่
ก็มันเป็นไปตามอันนั้นแหละ
ตามสังคมเนาะสังคมทุกมื้อนี้เนาะ
โดย สังคมคุมื้อนี้มันบ่มีแล้วคนบ่กินเหล้าบ่กินเบียร์
โดย <laughs> โดย โดย ก็แม่นความน้องอยู่ เพราะว่าคันว่ากินก็กินได้ เป็นเวลาเป็นเวียกเป็นงานเนาะน้องหล้า
โดย
อืม กินทุกมื้อนี่เอาบ่ ทางน้องนี่กินเหล้ากินเบียร์อยู่บ่ บ่กิน
ก็กินเป็นบางเวลา
อืม อย่างเช่นมีงานมีการเนาะ
โดย
อา โดย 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 แต่ก็คือเคยกินอยู่เนาะ
โดย
ย้านว่าบ่เคยกิน <laughs> ก็เคยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นอกบ้านอยู่บ่น้องหล้า
บ่เคย เคยแต่ขึ้นไปเล่นนำเอื้อยซื่อซื่อ
บ่เคยจักเทื่อบ่
โดย
อืม อือ ๆ ๆ เป็นแนวใดบ่มีโอกาสไป หรือว่าบ่อยากไป
บ่อยากไป
บ่อยากไป
โดย
ก็คืออยากอยู่นำแม่ นำพ่อเนาะ
โดย
โดย โดย บัดทีนี้แบบว่าบ้านน้องก็ใหญ่เติบเลยเนาะ แบบผู้บ่าวผู้แพรวรุ่นคราวเดียวกันนี่มาโอ้มาลมนำอยู่บ่
โดย มีแต่ลูกหลานตัวเอง
บ่มี มีแต่ลูกหลาน ป๊า
โดย
ดโต พี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะน้องนี่เนาะ
เบิดบ้านนี้
<chuckles> อา
ลูกแม่เดียว
เบิดบ้านนี้
โดย
ป๊าดโต ก็เลยแบบว่าบ่มีผู้บ่าวผู้แพรวนำเขา
โดย
หันไปทางใดก็มีแต่พี่น้อง
โดย
อืม อือ ๆ คันว่าแบบว่าทาง อ่า ทางอ้ายเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเนาะ แบบว่าทางสิเข้ามาโอ้มาลมมาจีบเจ้านี่ต้องผ่านพ่อแม่ก่อนบ่
พ่อแม่บ่ได้กีดกันหยังดอก
บ่ บ่ได้กีดกั้นอิหยังเนาะ
โดย
แล้วแต่ความสมัครใจของเจ้า
โดย
ว่าเจ้านี่สิโอ้สิลมกับเพิ่นบ่เนาะ
โดย
โดย โดย โดย แบบว่าเพิ่นอายุห้าสิบปีนี่ สำหรับน้องแล้วนี่ สิพอคบหาได้บ่
ยังบ่รู้
<laughs> ยังตอบบ่ได้เนาะเรื่องนี้เนาะ
โดย ก็อยากเบิ่งนิสัยก่อนว่ามันเป็นจั่งใด
โดย โดย อืม อือ ๆ มักนิสัยแบบใดน้องหล้า เอาตรงตรง
มักคนแบบนิสัยดีแบบเอาใจเราหั้นนะ เพราะว่าเรายังน้อยอยู่
อืม โดย
เรายังบ่รู้จักความ เราสิเว้าหั้นเว้านี่ไปก็ย้านเพิ่นเสียใจนะ
<laughs> เออ
คันยังน้อยน้อย
โดย อื
คันเราเว้าหั้นเว้านี่ไปก็เพิ่นใจเย็นกับเรา
ม
เราก็อันนั้นดี
โดย โดย ก็คือมักคนที่แบบว่า อ่า นิสัยใจคอเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เอาใจใส่เนาะ
โดย
โดย ก็คือ ก็แม่นเนาะน้องหล้าเนาะ เพื่อเราสิเอาไผเข้ามาในชีวิตเราก็ต้องเบิ่งให้ดีเดะเนาะ
โดย
คือทุกมื้อนี้สังคมทุกมื้อนี้ก็บางคนก็บ่แม่นตั้งเว้าเนาะ บางคนก็ติดยา อ่า ติดในทางที่ว่าบ่ดีเนาะ
โดย
ก็เลยว่าอยากเน้นนิสัยใจคอแหน่เนาะ
โดย
<laughs> เอ้ย มาเทื่อใดก็ยังเว้าบ่เก่งอยู่ <laughs> มื้อนี้มีทาง YouTube เพิ่นมาหาหลายบ่มื้อนี้
อืม ก็หลายอยู่
หลายอยู่เนาะ
โดย
อืม เป็นแนวใดความรู้สึกเพิ่นมาหานี่ รู้สึกเบื่อหน่ายเพิ่นอยู่บ่
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
อา ที่ว่าเพิ่นมาหา อ่า บางทีก็ อ่า บางทีเพิ่นก็อาจสินำสายนิ่งสายแนนเรามาให้เนาะ ในการช่วยเหลือในครอบครัวเรือนชานก็มีเนาะน้องหล้า
โดย โดย
เออ ก็มีหลายคนที่ว่าเพิ่นก็อยากโอ้อยากลมนำน้อง แต่ว่าหาเฟซบ่เจอ มื้อนี้ก็เลยสิตั้ง LINE ให้เลยเนาะ เผื่อว่าเออ
โดย
สะดวกสบายในการโอ้ลมกัน คือเวลาเจ้าตอบแชตนี้ เจ้าว่างตอนใดน้องหล้า
บางทีก็บ่ว่าง
บางทีก็บ่ว่าง
บางเทื่อก็บ่ได้สิเล่นดอกโทรศัพท์
อืม เป็นแนวใดคือว่าบ่ได้สู่ลิ้น
บ่มีเน็ต
บ่มีเน็ต <laughs> เออ สิบพันนี่ได้จักมื้อน้องหล้า
มื้อเดียว
มื้อเดียว
โดย
ป๊าดโต มันเปลืองเนาะ แบบว่าคันว่าเราเบิ่งคลิปเบิ่งวิดีโอนี่แฮ่งเปลืองเนาะ
โดย
อืม อือ ๆ ๆ โดย โดย ก็เลยว่าบ่ได้ค่อยดิ้นเนาะ
โดย
นอกจากว่าเงินสิเติมบัตรเติมเบอร์ก็หาก็ค่อนข้างยากเนาะ อืม โดย โดย ก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะ ทางเอื้อยก็ได้มาหาเจ้าก็เป็นรอบที่สอง ก็คือถามความรู้สึกนี่พร้อมสร้างครอบครัวนี่อายุซาวปีแม่นบ่
โดย
อืม ศึกษาเบิ่งใจกับหนุ่มหนุ่มนี่ปีหนึ่ง
โดย
<laughs> ไผเดะสิได้น้องแก้วไปครอบครองนี่เนาะ <laughs> ก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะ ทางเอื้อยก็สิขอตัวกลับก่อนน้องหล้าเอ้ย
โดย
ก็ขอให้เจ้าโชคดีเนาะ
โดย
โดย ขอให้สมหวังกับความรักเด้อน้องหล้าเด้อ โดย อะ สบายดี
สบายดี